สวัสดีจ้า กุญแจรถ Honda Civic ใครมีปัญหา เก็บแล้วมันโดเดแบบนี้บ้างครับ ปัญหามันเกิดมาจากจุดนี้นะฮะ นี่ เห็นไอ้แท่งๆมันไหม มันคือสว่านที่ผมเจาะรูเข้าไปแล้วก็ทำเป็นสลักเอาไว้ แต่จริงๆอ่ะ จุดที่มันให้ดู จุดเริ่มของมันเลยอ่ะคือทางซ้ายมือ นี่มีอีกรูหนึ่ง อันนั้นอ่ะ ผมกำลังจะเจาะใหม่โทษทีโฟกัสหาย อ่ะเห็นรูซ้ายปะอ่าอันนั้นอ่ะผมกำลังจะฝังอีกอันหนึ่ง ผมใช้วิธีเอาดอกจิ๋วเจาะ แล้วก็ฝังเป็นเสา เพื่อจะค้ำ นี่ มันใช้ได้นะ ใครอยากจะลองทำก็ลองดู ดอกน่าจะประมาณ ศูนย์จุดแปด มั้ง อืม ลองดูครับ อันนี้ อันนี้ผมฝัง ผมฝังจุดนี้ไปแล้ว แต่จุดริมสุดผมยังไม่ได้ฝังนะ เดี๋ยวดู โฟกัสหาย นี่ อันนี้คือตรงที่ผมฝัง ถ้าผมฝังอีกจุดหนึ่งได้ มันก็น่าจะเก็บมาได้ถึงขนาดนี้นะครับ โอเค ไปลองทำดูนะฮะ มาดีจ้ะ